ชาวต่างประเทศที่ได้ชมฝีมือของศิลปาชีพจะถามว่าฝีมือเหล่านี้สำเร็จ ด้วย จากมหาวิทยาลัยนักเรียนมหาวิทยาลัยศิลปะ หรือข้าพเจ้าตอบว่าเปล่าเลย คนเหล่านี้เป็นลูกชาวไร่ชาวนาที่ยากจนที่สุด และได้เลือกข้าพเจ้าเลือกมาเป็นพิเศษ เลือกจากความยากจนใครครอบครัวไหนยากจนที่สุด แล้วก็มีลูกมากที่สุด จะเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงเลือกมา และมาอยู่ที่ในพระบรมมหาราชวังที่ตึกเก่าๆที่ดั้งเดิมเป็นที่อยู่ของเจ้านายต่างๆมากมายก่ายกองข้าพเจ้าก็ให้เขาอยู่ที่นั่น แล้วก็มาทำการฝึกฝนที่จิตรลดา ในเรื่องเกี่ยวกับถมทอง แล้วก็การแกะสลักแบบไทยต่างๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่9ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับ วันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ครับ อยู่กับผมสุทธิวัฒน์ หงษ์ภูริพัฒน์และคุณวรรณสิริสิริวัลครับ ประชาชนเดินทางเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องครับ ขณะที่กรุงเทพมหานครก็ติดตั้งจอบริเวณด้านหน้าทางเข้าให้คำแนะนำประชาชนในการเข้าถวายสักการะ นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณสนามหลวงครับ ซึ่งเป็นทางเข้าหลัก เพื่อเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหทัยสมาคม พระบรมมหาราชวัง ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะครับ โดยประชาชนจากจังหวัดต่างๆ ได้เดินทางผ่านจุดคัดกรองเพื่อเข้าพื้นที่นะครับ มีเจ้าหน้าที่แนะนำเส้นทางและเจ้าหน้าที่จัดแถวเข้าไปถวายสักการะได้ทันทีครับ วันนี้กรุงเทพมหานครติดตั้งจอโทรทัศน์บริเวณทางเข้าจุดคัดกรองสนามหลวง แสดงข้อมูลให้คำแนะนำกับประชาชนในการปฏิบัติต่างๆ ก่อนเข้าไปถวายสักการะนะครับ และวันนี้มีอาจารย์จากโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิตครับนำนักเรียนแลกเปลี่ยนจากเกาหลีใต้จำนวน 22 คนเข้ามาถวายสักการะด้วยนะครับทางอาจารย์ให้สัมภาษณ์บอกว่านักเรียนกลุ่มนี้มาแลกเปลี่ยนเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เมื่อมาถึงประเทศไทย ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว จึงได้ให้ความรู้ เพื่อให้เด็กนักเรียนต่างชาติเนี่ยได้เข้าใจถึงเรื่องราวแล้วก็ความรู้สึกของคนไทยครับ นักเรียนทั้งหมดจึงตั้งใจเดินทางมาถวายสักการะเพื่อแสดงความอาลัย นอกจากนี้ครับโอปอสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์ 2025 ก็เดินทางเข้ามาที่สนามหลวงครับเพื่อรอเข้าถวายสักการะด้วยโดยโอปอให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าการได้เข้ามาอยู่ในแวดวงนางงามเนี่ยจึงมีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องผ้าไทยและพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับผ้าไทยอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการส่งเสริมพัฒนาและเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกจากฉลองพระองค์ที่งดงามมากทำให้ตนนั้นได้รับแรงบันดาลใจในการประกวดเวทีระดับนานาชาติจึงได้นำผ้าไทยไปสวมใส่แล้วก็ตั้งใจถ่ายทอดความเป็นไทยให้ได้มากที่สุดครับ
เห็นพระองค์ท่านมาตลอดเหมือนเป็นเหมือนอะไรที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองอะค่ะแล้วก็พอเราเริ่มโตมาแล้วก็เริ่มมีโอกาสได้ทำงานได้ประกวดนางงามแล้วก็มีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยได้ทำอะไรเกี่ยวกับโครงการมะเร็งเต้านมด้วยเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เหมือน เราได้รับ inspiration จากพระองค์ท่านมาเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รู้สึกว่ามีความ ใกล้ชิดมากกว่าแค่โตมาแล้วก็เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคุณผู้ชมแสดงความเห็นกันหน่อยนะคะ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวทั้งเรื่องของอากาศด้วยนะคะ วันนี้ล่าสุดเนี่ยเห็นมีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะคะ20 กว่าชี
ครับ